อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับในปี 2024 นี้กันด้วยนะซึ่งในปีที่ถึงนี้นะครับก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับแล้วก็เนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงตัวละคร4ดาวอย่าง xueyi นั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนเลยนะครับว่าตัวละครเนี่ยเข้ามาพร้อมกับ ruan mei ใช่ไหมแล้วก็เข้ามานานมากแล้วนะแต่ผมกำลังได้ทำคลิปลงนั่นเองเนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการติดสอบเล็กน้อยนะครับก็ไม่น้อยใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าก็อยากจะทำคลิปอยู่ดีเนาะดังนั้นนะครับแม้ว่าจะมาช้าแต่ก็มานะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้เผื่อใครมาตามย้อนหลังเนี่ยจะได้ดูรู้เรื่องนั่นเองนะซึ่งก็นานเลยนะครับกว่าเราจะมาพูดถึงตัวละคร4ดาวกันบ้างเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยตัวละคร5ดาวจะเป็นหลักถูกไหมแต่ว่าในครั้งนี้นะครับผมรู้สึกว่าตัวละครอย่าง xueyi เนี่ยค่อนข้างที่จะมีบทบาทมากๆเลยนะใครนะครับที่มีตัวละครอย่าง xueyi แล้วปั้นแล้วนะครับได้ลองเอาไปเล่นมาบ้างแล้วเล็กน้อยๆเนี่ยน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะว่ามันเก่งกาจแค่ไหนเนาะดังนั้นนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับและก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้กันนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมดีๆเพจพมดเครเปไว้ด้วยนะครับซึ่งทางเพจพมดนะครับรับเติมทั้งเกม Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เลยนะครับใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับในการเติมเกมไม่ขอข้อมูล ID pass ใดๆทั้งสิ้นเลยนะไปนะครับที่สนใจอยากใช้บริการสามารถคลิกลิงก์ add ไลน์หรือเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการ ID ดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ตูมตามช็อปนะครับร้านดีร้านเดิมของเราเลยซึ่งทางร้านนะครับมีแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าแพ็กเกจอื่นๆเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะมากมายหลายราคาเลยใครนะครับที่สนใจอยากใช้บริการเนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้เลยนะผมแปะไว้ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับในอันดับแรกนะครับเราจะมาพูดถึงความสามารถของตัวละครอย่างน้อง xueyi กันก่อนเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะโดยความสามารถของซิลต่อสู้น้อง xueyi เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพียงแค่น้องเนี่ยพุ่งออกไปทำ damage 1ตัวนะครับแล้วก็โดนตัวข้างๆไปด้วยนะครับแต่ว่า damage ที่โดนเนี่ยก็จะเบาลงนิดนึงนะในส่วนของท่าไม้ตายนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญเลยก็ว่าได้นะครับที่น้อง xueyi เนี่ยจะทำ damage ใส่ศัตรู1ตัวนะครับและก็ข้อดีของน้องแกนะครับจะเพิกเฉยจุดอ่อนของศัตรูด้วยนะครับทำให้น้องเนี่ยสามารถลดเกจเบรกได้เลยนะครับโดยไม่สนธาตุของศัตรูด้วยนะและแถมเมื่อเราเบรกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นการทำลายจุดอ่อนของธาตุควอนตัมไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับพรสวรรค์นะครับทุกครั้งที่เราเนี่ยไปลดเกจศัตรูนะครับหรือว่าไปเบรกเกจศัตรูเนี่ยน้อง xueyi นะครับจะได้รับ stack ความผิดบาป1ขั้นเลยนะที่เมื่อเรานะครับสะสมครบ8ขั้นเมื่อไหร่นะครับจะมีการโจมตีต่อเนื่องทำ damage ขึ้นมา3ครั้งนะโดยการโจมตีต่อเนื่อง3ครั้งที่เกิดขึ้นนี้นะครับจะทำ damage แบบสุ่มใส่เป้าหมายนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยมี E2 หรือว่าอีเดรอนที่2นะครับความสามารถพรสวรรค์เนี่ยจะเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะครับและทุกคนนะครับก็น่าจะสงสัยว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้นะครับมี E2 มันเก่งขึ้นเยอะขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับคือถ้าหากว่าให้ผมอธิบายง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าหากเรามี stack ครบ8ขั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีการโจมตีต่อเนื่องถูกไหมฮะไอการโจมตีต่อเนื่องที่เกิดขึ้นตรงนั้นแหละครับสามารถเบรกจุดอ่อนได้นั่นเองนะครับคอนเซปต์ง่ายๆแต่มันเก่งขึ้นเยอะจริงๆนะทุกคนในส่วนถัดมานะครับจะเป็นการพูดถึง trait ของตัวละครนะครับที่สามารถเพิ่ม damage ให้ตัวเองแรงขึ้น 100% ได้เลยนะครับจากค่าการทำลายล้างของน้องเองเลยนะครับโดยจะสามารถเพิ่ม damage นะครับได้สูงสุด 140% นะครับอันนี้ถือว่าโกมากๆเลยนะทำให้น้องเนี่ยสามารถเล่นเป็นสาย break sup นะครับเพื่อนๆได้เลยนะแรงจริงๆแล้วก็ trait อันที่2นะครับถ้าเกจเบรกซูเนี่ยมากกว่า 50% นะครับ xueyi เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น 10% เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับตามนั้นเลยนะแล้วก็ส่วน trait สุดท้ายนะครับความสามารถก็ถือว่าพอตัวเลยนะคือการเก็บ stack ของ xueyi นะครับถ้าจำนวน stack เกินออกมานะครับจะทำให้น้องเนี่ยสามารถสะสม stack ความผิดบาปไปใช้ในรอบต่อไปได้ด้วยครบแล้วนะครับก็เก็บไปใช้ในรอบต่อไปได้อีกนะครับเหมือนทดเวลาไว้นะครับผมถือว่าเลิศมากๆนะครับเลิศเลยเหลือเกินนะครับเล่นง่าย damage แรงนะครับใช้ได้เลยนะครับช่วยทีมได้ดีมากๆแล้วก็สำหรับข้อควรรู้เล็กน้อยนะครับที่ผมนำมาฝากเพิ่มเติมนะครับตัวละครตัวนี้นะครับถ้าเกิดนำไปเล่นทีมอื่นๆนะน้องนะครับที่มีโดรอนที่ศูนย์เนี่ยถือว่าไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าน้องนะครับก็ไม่สามารถที่จะเบรกได้ถูกไหมใช้ได้แค่ ulti นะครับที่พอเบรกศัตรูได้บ้างนั่นเองแต่ถ้าหากว่ามี E2 นะครับบอกเลยว่าช่วยเบรกได้ดีมากนะครับแต่ถ้าคุณเอาน้องไปเล่นกับทีม Mono Quantum เนี่ยคือน่ากลัวนะครับช่วยเบรกดีด้วยนะครับแถมทีมนี้ก็มีซิลวูฟนะครับ8ธาตุควอนตัมให้อีกนะครับดีเวอร์เลยนะแล้วก็สำหรับ relic นะครับทั้งวงนอกวงในนะครับใส่อะไรบ้างอย่างไงเทียนไขกันไกลตะไบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจริงๆแล้วนะครับ relic วงนอกเนี่ยก็ใส่ง่ายๆนะไม่ซับซ้อนนะครับคิดกันง่ายๆเลยนะครับก็ใส่เป็นควอนตัมเดิมก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เซตทำลายล้างก็ได้นะครับ2อันนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของประดับจักรวาลนะครับไอ้ข้างในมันนั่นแหละนะครับถ้ามีของโลก3นะครับใช้ได้เลยนะเพราะว่าน้องนะครับมีโบนัส damage เยอะมากๆนะครับทำให้น้องจะขาด ATK ไปด้วยก็ใช้ได้นะแล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับจะเป็นของโลก4นั่นเองนะถ้าหากว่าเราเนี่ยเอาไปเล่นเบรกนะครับแล้วก็สุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคเนี่ยก็โลก6เลยนะครับเน้น damage จาก ulti แล้วก็พรสวรรค์นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับแต่ละชิ้นใช่ไหมครับว่าใส่อะไรกันบ้างนะเริ่มจากเสื้อก่อนเลยนะครับใส่เป็น crit rate หรือว่า crit damage ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยรองเท้าเนี่ยแนะนำว่าเป็น speed กับ ATK ก็ได้นะครับกรณีว่าเรามีตัว buff speed ก็ใส่เป็น ATK ได้เลยนะสำหรับลูกแก้วนะครับก็สามารถใส่เป็น ATK ก็ได้นะครับเพราะน้องเนี่ยมีโบนัส damage จาก trait ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็สำหรับสร้อยนะครับถ้าหากว่าอยากเอาน้องไปเน้นเบรกเนี่ยก็ใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ยมันโอเคละพอแล้วนะครับอยากจะไปเบรกแรงก็ใส่ค่าทำลายล้างได้เหมือนกันนะครับสำหรับออฟรองนะครับก็ควร balance ให้เหมาะสมนะครับความเร็ว 134 หรือว่า 145 แล้วแต่กรณีนะครับแล้วก็ค่าที่สำคัญอื่นๆนะครับก็ crit rate crit damage นะครับค่าทำลายล้างพลังโจมตีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สรุปเลยนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะครับไปช่วยเบรกศัตรูที่มีท่าควอนตัมได้ดีมากนะครับแถมยังทำให้ทีม Mono Quantum นะครับรีด damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งกรณีมอนหมู่แล้วก็มอนเดี่ยวด้วยนะถ้าหากว่าคุณสุ่มเจ ruan mei นะครับหรือว่าเบสมาแล้วได้น้องติดมานะครับแล้วก็บังเอิญว่าเราเนี่ยสามารถตั้งทีม Mono Quantum ได้นะครับหยิบมาใช้ได้เลยนะตัวมันเก่งจริงๆนะครับแล้วก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็บ๊ายบายเด้อ